นี่คือเสื้อผ้าที่ใส่ด้วยกันจริงๆ
เลย
เสื้อจริงๆค่ะ
โอ้ตายแล้ว โอ้ยากจัง
โอ้เป็นชุดว่ายน้ำสองชุดสามชุด
อันนี้น่าจะเป็นของวี่แล้วแม่ยืมใส่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฉลย เป็นใครของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
คือใจอะแพทว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็น feel พี่ต้อม
อาว่าของวี่โอเคอาตาอาและ อาว่าเนี้ยของน่าจะเป็นของต้อม เพราะว่าเหมือนสูงหน่อยก็คือนะปิดหน้าอกสูงหน่อยเดี๋ยวของต้อม อันนี้อาแพทย์ว่า
ของพี่ต้อม
อันนี้อาว่าของวี่
อันนี้เหรอ
เออ ไม่รู้
อันนี้
เอาอันนี้ของวี่อยู่แล้วป่ะ
ของพี่ต้อม
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
อันนี้
อันเนี้ยของต้อม
ของพี่วี่
ยังไง
อันนี้ของพี่วี่
อันนี้ของต้อม เอาแล้วเอาตรงข้ามกันหมดตรงข้ามกันหมดตรงข้ามกันหมด โอเค
อันนี้นะอันนี้นะ กางเกงยีนนี่
อันนี้ก็ของวี่อยู่แล้ว
แพทว่าของพี่ต้อม
เอา
อ่ะเสื้อตัวสุดท้ายนี่ นี่
อันนี้โอ้มันลึกไปนิดนึงน่าจะของวี่
อ่ะอันนี้แพทก็คิดว่าเป็นของวี
ของวี่เหมือนกันใช่ไหม
อ่ะเริ่มเลย
เฉลย
อันนี้
หนึ่งสองสามของต้อม เอ้ยตะกี้นะ
ตาโตเลย
แพทบอกแล้วว่าของพี่ต้อม
อ่ะจริงเหรอ ดูดิลืมแล้วอ่ะ
อันนี้ที่คุณอาบอกว่า
อัน นี้อาว่าของต้อม
ของพี่ต้อมแต่แพทว่าน่าจะเป็นของวี
ของวี่ของวี่เตาตัวจริงๆด้วยเนาะ
นี่
อ่ะ
ของวี
นี่ครับของวี่นะครับ
อ่ะ เห็นไหมแพทบอกแล้วนี่ของวีแพทถูก2แล้วนะคะ
จะได้
โอ๊ย ต่อไปอันนี้
อาผิดไปสองแล้ว
แพทบอกว่าของพี่ต้อมแต่คุณอาบอกของวี
ของวี่ ไอ้รู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะแพทสายเดียวกับพี่ต้อม
ไอ้จ้าโอเคโอเค
อันนี้คุณอาบอกของพี่วี่ส่วนพี่แพทบอกของพี่ต้อม
ใช่ ไอ้อะไรอ่ะไม่เตรียมกันมาป่ะ
ไม่ได้เตรียมค่ะ
ไม่จริงอ่ะ
เราไม่รู้ด้วยว่าจะหิ้วอันนี้เข้ามานึกว่าเป็นชุดเปลี่ยนให้แพทหรืออะไรยังไง
หิ้วอะไรมา
อันนี้แพทบอกว่าของพี่วี่
อาบอก
คุณอาบอกของพี่ต้อม ใช่ไหมใช่
จ้ะ
ของพี่วี่ ไม่ยากคุณอาดูสไตล์น้องไม่ได้ต่างกับตัวนี้ ไง
มันต้องมีผิดบ้างนะ
นี่ตัวนี้คุณอาทายว่าเป็นของ
เป็นของต้อม
แพททายว่าเป็นของน้องวีวี
วีวี
และแล้วก็คือ
มันต้องผิดแต่ว่า โอ้ย
ของวีวี
โอ้โหรู้ได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
กางเกงตัวนี้คุณอา
ขาดแบบนี้ของวัยรุ่นแน่นอนอยู่แล้ว
คิดว่าเป็นของ
ของวีวี
แต่แพทคิดว่าเป็นของพี่ต้อม
ผิดน่ะแพทผิดแล้วคราวนี้
ถ้าตัวนี้ถูกคุณอาทรายสัญญา
ว่า
จะจ้างแพทตลอดไป อ่ะดิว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  ดิว และตัวนี้คือ
หนึ่งสองสาม
พี่ต้อมค่ะ อ่ะสัญญาถูก เรียบร้อย ตลอดไป
ไม่ต้องเซ็นก็จ้างอยู่แล้วเออ
โอ้ ย ตัวสุดท้ายตัวนี้เราทายเหมือนกันอันนี้จำได้เลย
เออ เออเออ
เราทายว่าเป็นของน้องวีวี่ทั้งคู่
เออ
จริงหรือเปล่า
พูดก่อนแล้วแพทย์ตามมา
โอ้ย
น่าเอาขอถูกเรื่องเลย
คุณอาพูดก่อนแล้วแพทพูดตาม
นี่ก็ อาจารย์ไอ้นี่เรื่องจริงเอาไปย้อนเทปดูดิ
และแล้วก็คือ
เออ
คุณอาถูกหนึ่งตัว คุณอาถูกหนึ่งตัว
เออ
แต่คุณแพทนั้นถูก
หมดเลย
เย้
โอ้ย
ซึ่งอันนี้ต้องบอกทุกคนนะคะว่าไม่ได้เตรียมนะแพทไม่ได้มีการเข้าไปดูหรือเปิดดูหรืออะไรเลยแต่คาดเดาว่าพี่ต้อมเนี่ยน่าจะสไตล์ใกล้เคียงกับแพท
เอา ไม่ได้เตรียม อะไรกันเนี่ยต้องใส่อะไรพวกนี้เหรอ
ใกล้เคียงกับแพท วัยรุ่นเป็นวัยรุ่น
ฮะมันอะไรกันจะมันจะ จี๊ดจ๊าดขนาดนี้